เอา
ท่านผู้ชมที่เคารพครับท้าวไซ คำเลาะทีวีวันนี้ ปลาบปลื้มใจดีใจและภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนอำเภอนาแก่ ใครสิว่าผมเจ๊โคกกะยาแต่ผมรู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดอยู่หมู่บ้านที่คนหาว่าเป็นเมืองคอมมิวนิสต์ สมัยผมไปเรียนหนังสือกรุงเทพเขาหาว่าพวกคอมมิวนิสต์สมัยผมไปรายงานตัวหน้าชั้นเขาบอกว่าเจ้าเป็นสหายเพื่อนว่า แต่สหายทุกวันนี้นะ ไม่มีแล้ว โดยเฉพาะอยู่ที่นทพนาแกกลปกลางเก่า คือนทพอันนี้ทางเข้าบ้านนาทุ่งมั่งทางหลวงนี่นะ
บ้านไทย
สถานที่แห่งนี้นะมันสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มาก สมัยก่อนถ้าคุณออกจากนาแกจะไปสกลนี่คุณจะมีแต่ลาด บ่แม่นลาดยาง ลาดขี้หินแห่ควันกุบขึ้นคุณจะหัวดำเป็นหัวแดงเป็นฝรั่งเลย
เป็นพื้นที่สีแดงเลย
แต่ทุกวันนี้ลาดยางเรียบร้อย และค่ายนทพอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะการอยากพัฒนาอำเภอนาแก อำเภอนาแกน่ะเกิดผู้พัฒนาชาติไทยโดยความเข้าใจผิดกันของคนในประเทศแต่หลังจากผ่านเหตุการณ์ไปแล้วทุกวันนี้คนอำเภอนาแกน่ะ เป็นคนน่ารัก ใครก็อยากมานาแก จนได้ตั้งฉายาว่ามหานครนาแกพุ่นน่ะ เหตุผลเด้มันมีเหตุผลไหน หนึ่ง ภูพานอยู่ขวาด้านหลังนี่ สอง นอกจากภูพานอยู่หลังแล้วข้างหน้า มันมีน้ำกำมีภูเขามีน้ำอันที่สามมันมีทุ่งนาในทุ่งนานี่ฮวงจุ้ยทั้งหมดนี่นะหลังพิงเขาหน้าเป็นน้ำแล้วตรงเดินของอำเภอนาแกนี่ทุ่งนาทั้งหลายนี่เขาเรียกว่าเข่งเข่งคือที่รองรับความอุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นพระธาตุศรีคุณนี่ มีความเป็นมาเอาองค์เก่ามาวิเคราะห์กันแล้วนี่เหมือนกันกับอารยธรรมของลุ่มน้ำโขงพูดละไป สมัยเมือง
ครับผม
จำปาสักพูดแหละเมืองหลวงพระบางพูดแหละอาณาจักรแถวนี้มันมีแล้วเด้ แล้วย้อนต่อไปอีกครับนอกจากจะมีวัฒนธรรมอันนี้แล้วในเทือกเขาภูพานเต็มไปด้วยตำนานเรื่องเล่าต่างๆ เรื่องเล่าแบบไหน
เอาอะไร
มันมีภาพสลัก มันมีการแกะลงหินซึ่งสืบบ่ได้เลยอารยธรรมเหล่านี้นะ มากมายเนิ่นนาน มีคนเล่าให้ฟังว่าเขาไปเจอไหโบราณอยู่ตามป่าตามถ้ำหรือตามน้ำห้วย อย่างกุดปลาดุกนี่อยู่เทิงภูนี่ หรืออันห้วยก้านเหลืองนี่อยู่เทิงภูเขาผู้ใด มันมีแต่วัตถุโบราณอารยธรรม เพราะฉะนั้นนาแกนี่เมืองแห่งอารยธรรม เมืองประวัติศาสตร์ เมืองวัฒนธรรมที่ดีงาม และที่สำคัญตอนนี้นะนาแกนะมีพระธาตุศรีคุณ และหลังจากทำพิธีเจ้าปู่หลักเมืองนาแกศาลหลักเมืองนาแกผ่านมาหลายปีนี่เป็น10 ปีแล้วนี่ เจ้าปู่ประทับทรงทุกปี ปรากฏว่านาแกถูกเปิดเมือง ใครก็อยากจะมานาแก ทำไมถึงอยากมา เพราะถนนหนทางมันไปสะดวก สองนาแกเนี่ยมันเป็น center เดี๋ยวไปธาตุไปมุก ไปเรณู ไปนครพนม ไปปาปาก ไปสกล นาแกคือศูนย์รวมแห่งการค้าขายที่ยิ่งใหญ่ สมัยก่อนนี่พระซองเป็นเมืองท่าของการค้าข้าวรุ่น100 ปีมานี่ ทุกวันนี้ครับการคมนาคมเปลี่ยนไป นาแกก็เลยกลายเป็น center ถ้าอยากการศึกษาก็มีนะครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงมีเลยมีวิทยาลัยการอาชีพต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ อยากจะพัฒนา อยากจะเจริญรุ่งเรือง วัตถุดิบชั้นดีอยู่ที่นาแก ขาดแต่ว่าเรายังไม่ได้พากันมาจุดประกาย วันนี้เรามาจุดประกาย สถานที่ท่องเที่ยว กางเต็นท์เรามาเขาน์ดาวน์เรามาทำกิจกรรมฟรีที่ค่ายทหารนทพแห่งนี้ เป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานของการพัฒนาเมืองนาแก เพราะฉะนั้นอยากจะมาเปิดเมือง อยากจะมาพักผ่อนกางเต็นท์ฟรี มีทหารเฝ้า จงมาที่นทพนาแก เพราะท่านจะมีทุกอย่าง ท่านปลอดภัยทุกประการ คิดอะไรไม่ออกบอกผบนทพนาแก